เดียวกันไหม
เอาไม่ลงให้หน่อย
อะไรนะก็ลอยมาเลยนะคะ
เออ
ใส่เสลี่ยงไป
พร้อมนะ
พร้อมนะไป
อ่ะไปเลย
อ่ะมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่ง
โบโบมองมองกลางลูก
วันนี้มาเป็นนางทุงสาเทวีค่ะ เป็นนางสงกรานต์ของประจำปีนี้ให้ไอคอนสยามค่ะ ก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาประชาสัมพันธ์แหละค่ะว่าวันนี้เริ่มพิธีแล้วนะคะ เทศกาลสงกรานต์ของไอคอนสยามค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ใส่ชุดไทยจัดเต็มแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบอ่ะชอบอยู่แล้วเป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบไทยๆอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยพอได้นุ่งปั๊บก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ สวยภูมิใจมากๆ เครื่องประดับก็เป็นแบบของเก่าเป็น antique เลยค่ะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ด้วย ก็ยิ่งรู้สึกแบบว้าวเข้าไปอีก
เรามีความรู้เกี่ยวกับนางทุงสาเทวีมาก่อนยังไงไหมคะ
คือโบอ่ะเคยเป็นเมื่อ หก ปีที่แล้ว นางทุงสาเทวีก็คือเขาจะเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เห็นครูไก่กับครูบิ๊กบอกว่าตอนแต่งตัวถามตลอดเลยว่าผ้านี้อะไรยังไงความสนใจยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะชอบผ้าเขาเรียกว่าผ้าแบบผ้าโบราณเนาะแล้วก็วิธีการทอวิธีการถักอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความละเอียดมากกว่าในสมัยปัจจุบัน จะมีทั้งลายที่หวานแล้วก็ลายที่เท่แต่โบจะไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะหรอกแต่แค่รู้สึกว่าโอเคเราชอบแบบนี้เราชอบแบบความที่เขามีที่มาที่ไปของแต่ละผืนนะคะ
อย่างอย่างอย่างชุดที่เราใส่เนี่ยแบบว่าเราต้อง fitting อะไรก่อนไหมคะ
ก็มี fitting ค่ะ แล้วครูเขาก็ถามว่าอยากได้เป็นแบบแบบนี้หรือว่าปิดพุงก็เลยบอกว่าเปิดพุงไปเลยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์
เราก็ เราก็แปลว่าแปลว่าเขาก็มี request กับทางเราว่าเราอยากได้สไตล์แบบ
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วครูเขาก็จิ้มมาเป็นจุดนี้เหมือนเดิมค่ะต่อให้เราเลือกแบบไหนก็ตาม
โดยส่วนตัวชอบไหมในการใส่ชุด
ชุดไทยใช่ไหมชอบชอบมากๆก็คือจริงๆ ชุดไทยเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมันละเอียดอ่อน แล้วมันก็สวยมากๆแล้วหลาย ๆ สีหลาย ๆ ดีไซน์ คือชุดไทยเนี่ยต่อให้เป็นไทยโบราณนะคะใครก็ตามที่นุ่งอ่ะจะดูสวยหวานหมดเลยไม่รู้ทำไมแต่ว่ามันจะมีความแบบส่งคนใส่สุด
เพราะอย่างชุดนี้ก็มันก็ถือว่าโชว์ออร่าเออ
ๆเนาะ
แบบสวยคุณโชว์ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ เนี่ยไงอย่างเงี้ยไง
มีหมดเลย
เมื่อกี้ตอนเข้างานก็นั่งเสลี่ยงเลยนะคะลอย
ใช่ค่ะใส่เสลี่ยงไปสูงมากเสลี่ยงสูงมากสั่นด้วยเสลี่ยงสั่นด้วย
สวยลอยมาทำ
ใช่เพราะว่านางอุสาเทวีปีนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เขาก็จะสั่นนิดหน่อย
เราเกรงไหมคะตอนนั้นเราเกรงไหม
นิดนึงเพราะว่า อยากให้ทุกอย่างมันออกมานิ่ง
เออ
เอาเสมือนว่าเราไม่ได้กลัวอะไร
อ่า
ใช่
อ่ะ
เชิญชวนคนมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่
ชวนหน่อยเที่ยวสงกรานต์ไอคอนสยาม
ได้ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะโบเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าทางไอคอนสยามเขาจัดเต็มจริงๆ ก็คือถ้ามาตัวเปล่าก็สามารถเล่นสงกรานต์ร่วมกับพวกเราได้เลย เขามีอุปกรณ์ให้ มีห้องอาบน้ำให้ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ มีแป้งเปิง มีทุกอย่างค่ะ เครื่องสำอางเครื่องสำอางก็คือใครเอ่อเล่นน้ำแล้วอาจจะเหมือนลักษณะจมน้ำปากซีด ก็เติมปากกันได้เลยนะคะ เขามีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ
อ่า
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่มาเป็นเป็นครอบครัวนะคะ ก็มีมุม Family เด็กน้อยก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะใส่ชุดไทยช่วงนี้ใส่ชุดไทยบ่อย
ละคร
เพราะว่าในละครจบไปเมื่อคืน
ใช่ ใช่ค่ะ จบแล้ว
ตบมือค่ะเรตติ้งปังมาก
ราซอเรนเรตติ้งสุดปัง
ขอบคุณสำหรับเรตติ้งค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ชื่นชมละครพวกหนูนะคะ ขอบคุณพวกพี่ด้วย ที่ทำงานกันอย่างหนัก
เออ
กัดเราทุกวันเลยขอบคุณครับ
เออ
หายเหนื่อยเลยไหมพี่โบ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยตั้งแต่หลาย ๆ คนเริ่มเริ่มเอ็นดูแม่บุญตา แล้วก็หลาย ๆ คนได้เขาเรียกว่ารู้จักคนนวัดมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็นักแสดงฝั่งนางคณิกา พี่จอยรินนีหรือว่าพี่ท็อปดารีนุชหรือว่าใครก็ตามฝั่งคุณแม่ ก็คือทุกคนรักหมดเลย รักทุกตัวละครเลย
เมื่อวาน เมื่อวานมีขอโบนัสจากป้าแจ๋วไหมคะทำดีขนาดนี้
ไม่คาดหวังเลย ว่าจะได้
เออ แต่ถ้าได้ก็ดี
ถ้าได้ก็ดี เนี่ยแต่แต่เดี๋ยวป้าเขาจะพาไปเลี้ยงข้าว
อ่า
คือป้าเขาบอกว่าถ้าขึ้นสี่อ่ะเรตติ้งขึ้นสี่อ่ะเดี๋ยวพาไปกินข้าวเลยเพราะว่าเตรียมตังค์เลยค่ะขึ้นแน่วันแรกมาขึ้นเลย
เอ อ เออ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องหาวันไปแก้บนกับป้า เพราะว่าป้าเขาบนไว้ว่าถ้าเรตติ้งมีเลขแปดติดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องไปรำบวงสรวงกัน ที่นครพนมอีกรอบ
อ่า
โบโบต้องร
ไม่รู้ว่าป้าบนแบบไหนเหมือนกัน
แต่คิดว่าแต่น่าจะมีรำอยู่ละ
ตอนตอนป้าบนเขาบอกเราว่า
ถ้าป้าบนว่าจะให้นางคณิกาทุกคนมารำ
อ่า
ก็จะได้เห็นนี้รำเหมือนกัน
อ่า
ได้ได้มีป้าได้มีเกริ่นไว้ไหมว่าโบมีคิวไหมต้องซ้อมอะไร
ไปแล้วนะ
พูดเมื่อคืนแล้วค่ะ
อ่า
ป้าพูดแต่ตอนแรกยังไม่เห็นตัวเลข พอเห็นตัวเลขปั๊บ อืม
เออ
เตรียมตัว
เออ
เราพร้อมไหมอ่ะเราก็สายนะ
พร้อม สบาย แค่แบบ
เออเออ
ซ้อม
นี่ยังไงโบเมลดาทำได้ทุกอย่างเห็นไหมเอ
ลีลาลีลา
ได้หมด
อ
เออเออเออก็คือถ้าไปพรุ่งนี้ก็ไปได้เลย
ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเวลาให้
เออ
พรุ่งนี้ต้องไปเจอป้าตือก่อน
อ่ะ ช่วงนี้ก็คือ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love
หวานหวานเลย
พอล่าสุดคือ
ฝ่ายชายเขาลงรูปจน
ป้า คนเข้าใจผิด
คนเข้าใจผิดไง
เออ
เออ
เธอ
แล้วมีคนทักมาถามมาด้วย
ยังไง
ยินดีด้วยนะโบ
เออ ยินดีเรื่อง
เรื่องอะไรนะ เรื่องไหน
เออ
ก็เขาขอ แล้วไม่ใช่หรอ
เออ
ขออะไร
เออ
นี่ก็แบบงงไปแป๊บนึงแล้วเขาก็แบบส่งข่าวมาให้ดูอะไรเงี้ยว่าฮะมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอคือรูปรูปนั้นเป็นรูปเอ่องานแต่งก็จริงแต่เป็นงานแต่งของเจมส์จิ
อ่า
นะเจมส์จิกับโฟม
อ่า
แล้วก็แสงมันสวยอะไรมันสวยแหละแค่นั้นแหละค่ะคือเขาอ่ะเป็นคนที่ต้องลงรูปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อให้ใน ไอ จี มันมีรูปเรียงกันเป็นแบบท้องฟ้าเส้นตรงนางก็เลยเอาเราไปด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันรวมตัวกันแล้วมันสวย
อ่า เออ แต่ว่าคือพอเห็นแล้วว่า เออ เราถูกขอตอนไหน
งงเหมือนกันนิ้วก็ว่างนะ
เออ
มือก็ยังไม่หนักเลยเออแบบยังยกมืออวดไม่ได้เลย
เออ
เออ
แล้วทักคุยกับเขาไหมถามเขาไหมเออยังไง
เราถามไหม
ไม่ถามเลย <laughs> ไม่คาดหวังละกันถามไปเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้ยเร่งเราหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าถามเขาไหมบอกว่าเธอเนี่ยเออลงเนี่ยเธอ
ที่เห็นเราลงรูปนะ
อ๋อ
เนี่ย
เออ
อุ้ยร้อนตัวปะ
โอ้
ยังยังไม่ได้ถามเพราะ
เออ
ไม่ได้คุยหรอ
ช่วงนั้นเขาอยู่เวียดนาม
อ่
อ๋อ
พาครอบครัวไปเที่ยว
า อ่า
ก็แสดงว่าล่าสุดเขาก็ตอบเขาเขาออกงานวันนี้ไง
เออ
อ๋อเขาว่าอะไรบ้างอะ
เขาก็บอกเลยว่าเป็นงานรูปเก่ารูปเก่าเล่าใหม่
อ๋อใช่ใช่นางชอบท้องฟ้าหนูก็ชอบขอโทษ
ก็คือลงรูปดีเลยเป็นเหตุ
โอ้ดีเลยมากเลยค่ะ
เออ
ตั้งแต่ต้นปีปะ
เออ
ก็คนเขาก็นึกว่านี่ไงเพราะว่าในงานช่องสามพวกคุณก็คือหวานฉ่ำมันยังไงล่ะ
หวาน
หวานจนจอ การเตะลูกจุดโทษมันต้องมีกำลังใจขนาดนั้นเลย
เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ว่าโบเป็นแฟนอเล็ก
อ่า
อ๋อ อ๋อยังมีคนไม่รู้อีกเหรอ
อ่า
เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ก็เลยต้องแสดงให้ดูนิดนึง
อ่า อ่า
ว่าความรักของเรามันหวานชื่นรื่นรมอย่าให้ถึงวันนั้น เตรียมเช็ดชู่เลย
อะหลายคนแซว
ค่ะ
คนแซวเยอะมาก
มันเป็นเรื่องปกติของคู่เรา
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของคู่รัก
อ่า
หอมแก้มกันคือปกติมากมันเรียกว่าให้กำลังใจแหละเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะอยู่ช่องสามมาเป็นสิบปีเนาะก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันที่ไม่เคยเตะเขาเลย ไม่เคยเตะเข้าเลยแม้สักครั้งเดียว
เออ เออ
ปีนี้เป็นปีแรก
อ่า
ที่เตะเข้าทั้งลูกโทษแล้วก็ทั้งในสนามตอนแข่ง
เธอว่าเขาไม่ได้เขาเป็น
อ๋อ
man of the match
อ่า
เพราะอะไรเพราะเป็นปีแรก
เพราะเรา
อ่า
ที่เขาได้เตะเข้า
อ่า
อ่า เพราะว่าเป็นเขากำลังใจดีหรือเปล่า
เขาเป็นแฟนเราแล้วก็เป็นเราหอมแก้ม
อ่าเออ
อ่า คือ รางวัลจะต้องมาให้เราแล้วแหละรางวัล man of the match
ก็ต้องมากราบไหล่กันสักนิดนึงอะค่ะสนุกสนุกยิ้มยิ้มใหญ่เลยมาเอามาอีกค่ะไม่สนุกแล้ว
ไม่คู่เราหวานอย่างนี้ปกติอยู่แล้วจริงๆเป็นเป็นคู่เป็นเป็นสองคนที่แบบว่าโชว์ความรักแสดงความรักต่อกัน
ปกติ แสดงความรักต่อกันอยู่แล้วบ่อยๆเป็นปกติค่ะกลัวลืม
ใครลืม
ต้องแบบ
ใครลืม
ลืมทั้งคู่ ต้องต้องเตือนกันนิดนึง
อ่าพี่พี่แซวไหม
โบเคยคิดไหม
อ่ะมีแฟน
วันนั้นพี่พี่เขาแซวไหมแบบว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
เขาน่าจะวุ่นวายเรื่องอื่นกันอยู่ค่ะแล้วเลยลืมแซวกันเขาส่วนใหญ่เขาเหมือนไปโฟกัสที่เลขเสื้ออเล็กมากกว่า
อ่า
ค่ะ
โบคิดไหมว่าสัมภาษณ์เราต้องทำมีมอ่ะ
คือก็ไม่ได้อยากจะถามก็ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองเป็นมีมขนาดไหน พอมันพอมันเกิดขึ้นแล้ว
ต้องทำต่อไป
ก็ต้องยอมรับ
หรือว่าเป็นมีมต่อไป
ก็คนไทยอยากรับชมอะไรแบบนี้แหละค่ะ อยากหรือว่าอยากฟังพงศาวดารโบเมลดาบ้าง ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
แล้วการไปไหนไปไหนไหมคะ
สงกรานต์ไปไหน อาจจะมาไอคอนสยาม
อ่า
สักวันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็อาจจะไปเอ่อนั่งดูท้องฟ้า
อีกแล้วเหรอ
น้ำทะเล
เออ กับพี่อเล็ก
กับผู้ผู้หลกผู้อยากผู้ใหญ่ผู้อยากผู้ใหญ่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายคนเลยค่ะ น่าจะหลายคนเลย
ที่พักผ่อน
ค่ะ อะไรนะ
ที่พักผ่อน
ที่พักผ่อนพักบ้างแบบวันหยุดพร้อมกันทุกคนเนาะเราก็ได้หยุดบ้าง
อ่า โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไม่ถึงใครไม่เหนื่อย
เหนื่อย
โบคิดว่าพี่เหนื่อยปะโบคิดว่าพี่เหนื่อยไหมเจอเธออะ
ได้หัวเราะกลับบ้านไปก็โอเค
อ่าโอเค
เออ
ฉันยังจำวันนั้นที่สัมภาษณ์ตอนที่อยู่ได้เลยตอน
เอาเอาโบถอยหรือฝั่งนู้นก่อน
อ่ะพาโบไปฝั่งนู้น